อ่ะโอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับสี่โมงกว่าๆนะครับผมเวลาประมาณนี้ อ่ะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาชมกันเลย นะครับ เอ่อคันนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผมโฉมใหม่ล่าสุด นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆ
อ่ะมันมีความพิเศษยังไง
หลายท่าน เอ่อด้านหน้านะครับด้านหน้ามันก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็จะเป็นไฟ daylight นะครับ รอบโคมไฟเลย อ่าแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับจะแยกกันอยู่ ประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นแบบนี้นะครับกระจังหน้าใหญ่ เท่ๆกันไปเลยอ่าโฉมใหม่
สวยมากนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
จอดรถเนี่ยคู่กับคันอื่นนี่สวยมากๆ
ใช่ครับผมเพราะว่าโฉมนี้ก็คือดีไซน์มา สวยกว่าโฉมที่ผ่านมาอีกนะครับยิ่งรุ่นใหม่ดีไซน์ยิ่งสวย อ่า
คันนี้ได้เป็นตัวสูงด้วยนะคะ Hi-lander แล้วก็ปรับรูปโฉมเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นฝากระโปรงรถก็จะมีแบบว่า
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมใหม่เลย
เป็นเหลี่ยม
นะครับทำทรงใหม่หมดเลย
ใช่มีมุมมีเหลี่ยมมากขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ครับผม
คันนี้เราเคยขายไปแล้วนะคะ ที่รุ่นนี้ใช่ไหม ตัวนั้นเป็นเกียร์ออ่โต้
เอ อตอนนั้นเป็นเป็นตัวท็อปสุดเลยที่เราขายไป อ่า ที่เราเคยขายไปแล้วแล้วก็
เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะคะ
อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีที่เป็นตัวแคปธรรมดาด้วยที่ใครขายไปนะครับคือขายไปหลายคันแล้ว
อ่าแล้วก็ รถตอนเดียวด้วยนะคะ
อ่าตอนเดียวก็ขายไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นพวกแคปเตี้ยสี่ประตูเตี้ยอะไรพวกนี้นะครับขายไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่คันนี้หนึ่งคันแล้วก็เหลือสี่ประตูเตี้ยอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอมาชมกัน อ่ะโอเคเข้าเรื่องต่อ ก็ ด้านล่างดีกว่านะครับล้อแม็ก อันนี้ล้อแม็กเดิมติดรถเลยนะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ของ ISUZU นะครับ เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วอ่าอันนี้ยางก็เป็นยางเดิมจากศูนย์เลยนะครับเพราะว่ารถ วิ่งน้อยนะครับสภาพยางดีเยี่ยมพร้อมใช้งานดิกยาวๆอ่าแล้วก็จะเป็นพวก ระบบช่วงล่างด้านในนะครับ อ่าอาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับแต่อยากให้ดูว่ามันใหม่มันเลี่ยมจริงๆรถวิ่งไม่น่าจะไม่ถึง สามหมื่น โลนะครับแต่ว่าสภาพเลี่ยมมากๆเลย อ่า สวย
เดี๋ยวเจอราคาตกใจกว่านี้อีกนะคะแล้วก็ถ้าเจอส่วนลดก็ตกใจกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ครับผม อ่า สภาพนี้สวยจัดๆเลย
อ่า
นะครับ เดิมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันนี้แค่ล้างธรรมดามันก็สะอาดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเออคันนี้หลายท่านอาจจะเห็นกันแล้วที่ว่าจออยู่ด้านหลังนะครับก็เพิ่งได้คิวขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างต้องรอไปตามคิว เพราะว่าเออลูกค้ายังไม่ได้จองนะครับ ก็รอตามคิวไปเรื่อยๆ
อ่า
อ่า
มาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะคุณฟุก
ก็จะเป็นสติกเกอร์เอ่อตัวนูนแบบนี้นะครับ Hi-lander แบบเหมือนจะเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเรื่องตัวหนังสือ
ตัวฟอนต์นะคะ ก็จะออกแบบมาใหม่นะคะ
อ่าเรียกว่าฟอนต์นั่นเอง <laughs> พอดีผมเรียกไม่ถูกอ่า
<laughs> ภาษีพรบนะคะ
โอเค
ต่อให้ฟรีหนึ่งปีนะคะต่อให้ฟรีเลย
ต่อให้ฟรีนะครับผมต่อให้ฟรี อ่า อันนี้น่าจะขาดไปแล้วก็เดี๋ยวต้องต่อให้ใหม่
ค่ะ
ขาดต้องขาดปีหกห้านู่นนะครับ อ่ะ แล้วก็ดีไซน์นะครับ ไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกก็จะคือยาวเต็มๆแบบนี้เลย
อ่า
อ่ะเพราะปกติทั่วไปก็จะมีอะไรเล็กๆอยู่ตรงนี้นิดเดียว
ค่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้คุณฟุกนะคะ คอยอ่านคอมเมนต์ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้คอมเมนต์ก็เริ่มจะดีขึ้น เห็นทุกคนแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ก็จะตอบทุกคนนะคะ
อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมอ่าสวัสดีคุณสามารถ สวัสดีคุณเกล สวัสดีคุณแตงโม สวัสดีคุณฟุกนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณยงยุทธด้วยนะครับผม ราคาเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีเขามีส่วนลดมาให้นะครับผม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
อ่ะ อ่ะกระจกไปแล้วนะคะ มาดูด้านล่างกันบ้าง
เอ่อบันไดข้างนะครับ บันไดข้างด้านล่าง คุณลูกค้าดูกล้องใกล้ๆอาจจะเห็นพวกฝุ่นอะไรเยอะๆนะครับ พอดีทางเราเนี่ยฝุ่นเยอะจริงๆ ขออภัยด้วยนะครับ
เรื่องฝุ่นก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ
อ่าเพราะมันเป็นแค่ฝุ่นธรรมดาไม่มีอะไร
อ่า ดูริ้วรอยไม่มีเลยนะคะ รอยขนแมวไม่มีคันนี้ขัดสีเรียบร้อยเงาไปยันเห็นเงา
สะท้อนเลย
สะท้อนเลยนะคะ
นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านะครับผมทักมาขอดูรูปนะครับ ดูในรูปไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าเงามันสะท้อนทั้งคันเลยนะครับ ถ่ายรูปดูไม่ค่อยรู้เรื่องแน่นอน อ่า แล้วก็
ด้านบนกันบ้าง
ด้านบนนะครับผมคิ้วกันศาสตร์ All New นะครับ All New D-Max ตรงรุ่นเลย
โอ้สวยเลยนะคะ
มันจะเป็นรูปแบบใหม่นะครับเนี่ยมันจะมีขีดขีดขีดอย่างเงี้ยผมก็เรียกไม่ถูกนะ
เนาะ
แต่มันเป็นขีดขีดอย่างเงี้ยคุณลูกค้ามันสวยนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆไม่มีแบบนี้มันจะเป็นเรียบๆธรรมดาเลย
อ่ะ
อ่า
ต้องมาเจอตัวจริงนะคะ เพราะตอนนี้คุณฟุกชมไม่หยุดเลยนะคะ
ใช่ครับผมสวยสวยจริงนะครับผมสวยจริงอันนี้ไม่ไม่โม้ด้วย
<laughs> แสดงว่าต้องสวยจริงๆ มาถึงกันที่ชุดมือเปิดกันบ้างนะคะ
อ่าชุดมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับ มือเปิดโครเมียมรอบคัน อ่า
คันนี้ได้เป็นสี่ประตูนะคะ มองจาก ด้านนอกก็ยังไม่มีที่ติ
อ่าสวัสดีคุณลูกค้านะครับ สวัสดีคุณอนันต์นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณอำนวย นะครับผมเป็นตัว Z นะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า Z สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z อ่า ประมาณนี้ ให้ดูช่วงล่างกันนะครับ เลี่ยมๆเลย ก็จะเป็นรูปแบบใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนโฉมไฟหน้าไฟท้าย นะครับ สวยๆกันไปเลย อ่า
แล้วก็กันชนท้ายก็จะแตกต่างนะคะ
อ่า กันชนท้ายมันก็จะ
อ๋อมันจะมันจะรับเลยเนาะ
กินเข้าไปในอ่า ในตัวรถตรงโน้นนะครับ ถ้าถอดออกก็ต้องหาแผ่นมาปิดนะครับ ไม่งั้นมันจะโบโบเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ตัวฟอนต์ก็จะโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะก็จะมีมุ่ม
ใช ครับผม
มีมุมทั้งหมดเลย ตัวอักษรก็สวย ชุดมือเปิดก็โครเมียมทั้งคันนะคะ
อ่าสวัสดีคุณลูกค้านะครับผม สวัสดีคุณปฏิทินในในใจนะครับ มีวีออสป่ะครับ มีครับผม ก็สวัสดีคุณอำนวยนะครับ ส่ง เจ็ดพัน ดาวเท่าไหร่ รบกวน ฝ่ายแผนกที่รอตอบลูกค้าอยู่นะครับ ได้ยินแล้วตอบลูกค้าด้วย
อ่าตอบได้เลยนะคะ ต้องตอบเร็วตอบไวนะคะ
นะครับ อ่า โอเคนะครับ ของเราก็จะมีหน้าที่รีวิวไลฟ์สดอย่างเดียว
อ่า
นะครับ ก็ไม่มีเครื่องคิดเลข ไม่รู้ครับดาวเท่าไหร่จำไม่ได้
<laughs>
โอเค แล้วก็จะมีเป็นมือเปิดโครเมียมด้านหลังแล้วก็เป็นกล้องในตัวเลย
ค่ะ
นะครับ
มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ชุดมือเปิดโครเมียม
ใช่ครับผม
เรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูช่วงล่างนะครับ ให้ดูช่วงล่างรถนะครับผม ไม่ใช่ดูช่วงล่างพื้นนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
อ่ะ ทางด้านล่างกันบ้างนะคะคุณฟุก
ช่วงล่างก็เดิมสนิทนะครับผม เดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่โช้คท่อ ทุกอย่างนะครับ เดิมสนิทเลย อันนี้ใหม่จริงๆนะครับ ให้ดูสภาพใหม่เลี่ยมๆเลย
อ่ะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ได้เป็นตัวหนึ่งจุดเก้า
อ่า
แซด ดี ดี ไอ นะคะ
ใช่ครับ อ่าเซลล์ท่านใดนะครับ ว่างที่เห็นคอมเมนต์ลูกค้าแล้ว กรุณาเข้าไปตอบด้วยนะครับ
อ่า
อย่าให้ลูกค้ารอนานนะฮะ <laughs> โอเค
บริการดีเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่ครับผม ของเราก็คือมารอเก็บตกตอนที่ลูกค้าโทรมาหานะครับ หรือว่าถ้าลูกค้านะครับผมดูไลฟ์สดหรือว่าดู
อ่า
YouTube เนี่ย เอ่อ ตอน walk in มาหน้าร้านนะครับ ถ้าไม่รู้จะคุยกับใครก็เข้ามาหาเราได้เลย
ค่ะ
นะครับ ก็คือหรือว่าเจอท่านใดก็บอกว่าอ๋อพอดีติดต่อกับพวกเราไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เข้ามาได้เลย นะครับผม
อ่าด้านล่างก็ยังสวยทุกจุดเลยนะคะ แม้กระทั่งท่อใช่ไหมคุณฟุก
อ่าใช่ครับผมท่อนี่เงาเงาเลยนะครับ เงาเงาเลยอาจจะมีรอยคราบน้ำยานิดๆหน่อยๆนะครับตอนที่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเอง
ค่ะ ได้เป็นสี่ประตูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะกำลังจะไปไวๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นสี่ประตูขาว น่าจะออกไปลองเนาะ
อ่า
สี่ประตู เดี๋ยวเรามาดูทางด้านประตูกันเลยนะคะ คุณฟุก อ่ะ อันดับแรกเลยประตูเนี่ยก็จะ บุหนังมานะคะ
เป็นบุหนังขึ้นมานะครับ บุหนังขึ้นมา อ่า ดีไซน์มารับกับสีคอนโซลประตู
ค่ะ
เอ้ยแผงประตูนะครับไม่ใช่คอนโซลประตูแผงประตู นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับ
อ่า สวยทุกจุดเลยนะคะ
อ่า
สวยมากๆ แล้วก็จะเป็นกระจก อ่า นิรภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็คันนี้จะได้อะไรมาคะ รีโมทเนี่ยจะได้เป็นรีโมท เอ้ย กุญแจจะได้ได้เป็นกุญแจรีโมท
ใช่ครับผมเป็นกุญแจรีโมทได้มาหนึ่งดอกนะครับ
หนึ่งดอก
ก็รูปแบบใหม่นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆลงไป รุ่นเก่าๆมันก็จะเป็นรีลีธรรมดา
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ช่องแอร์นะคะ สวยงามมากๆเลย
ใช่ครับ
ก็ดูไปดูมาก็จะคล้ายๆกับรีโวเหมือนกันนะ
อ่า โอเคนะครับผม ก็จะมีระบบอะไรนะเขาเรียกว่าระบบการลื่นไถลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับ ปรับไฟโปรเจคเตอร์ขึ้นลงได้
ทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ อ่า ถูกต้องนะครับผม เพราะว่าบางทีแบบช่วงกลางคืนนะครับ ไฟมันอาจจะสูงไป ไปแทงตาคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ แล้วก็มาดูทางทางขึ้นกันบ้างนะคะ
อ่า
เขาก็จะทำแบบอะไรมาคะคุณฟุก
ก็คือเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ลายมันลายคาร์บอนนะครับ อ่าแปะสติกเกอร์มาเรียบร้อย นะครับผม
สวยงามนะคะ เพราะว่าสีก็กลืนๆกันอยู่นิดนึง มันก็จะดูไม่ไม่แบบว่าเด่นแตกต่างนะคะก็ดู
ใช่ครับผม
smooth ดีนะคะ เป็นลายคาร์บอนทางขึ้น แล้วก็ มาดูที่เบาะนะคะ เบาะนี่จะได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็ออกแบบใหม่ จะมี
ก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นปีกรองรับในการ นั่ง
ค่ะ
นะครับ มันก็จะช่วยกระชับ อีกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
อ่ะ โอเคนะคะ ลูกค้าถามว่าอยู่ อ๋อมีนะคะ Vios โอเค Vios ตอนนี้เข้ามาเยอะมากๆนะคะ มี Vios ตัว G สีแดงด้วยนะคะ
อ่ามี Vios เก่า Vios ใหม่นะครับ
ค่ะ
Vios เกียร์ธรรมดาแสนกว่าบาทก็มีนะครับ
เนาะ
เยอะแยะมากมาย อ่าโอเค
เบาะอันเนี้ยจะสวยแล้วก็จะรับเวลาที่อ่าโค้งนะคะเข้าโค้งอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมส่วน ส่วนเว้าส่วนของ <laughs> นะครับ
มันก็จะรับตัวดีนะคะ ไม่ให้ตัวกระจายไปไหนนะคะ
อ่า ใช่ครับผมอ่ะ
ได้คุณฟุกขึ้นไปนั่งนิดนึง
โอเคได้ครับ ก็เดี๋ยวให้คุณพี่มุกไปอยู่ด้านนู้นก็ได้นะครั้บ
ได
เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในพร้อมกัน
ค่ะ
โอเค
เพราะว่าข้างในเนี่ยจะกว้างมากๆเลย
ใช่ครับผม
อะไรคุณฟุกพาดูเลขไมล์เลยเดี๋ยวไปทางโน้น
ได้เลยครับ อ่าโอเคนะฮะเลขไมล์อยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเลขไมล์ตรงเนี้ยอาจมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับไมล์นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับ สองหมื่นแปดพัน กว่ากิโลส่วนตรงเนี้ยไอ้ตรงกลางเลขใหญ่ๆตรงเนี้ยนะครับที่เป็น สามพัน กว่าโลเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวจับระยะทางที่เคยวัดระยะทางกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
อ่าแล้วก็พวกเฉลี่ย กิโลเนี่ยระยะน้ำมันที่วิ่งได้อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค
แล้วก็หน้าจอเนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบว่าเป็นเรือนใหม่นะคะ ที่มันมีแสงสว่างที่จะวิ่งในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนกัน่ได้ด้วยนะคะ
ใช ครับผมใช่ใช่โอ้แจ๋วเลย
มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบเสียง นะครับควบคุมระบบเสียงเชื่อมต่อกับจอตรงนี้
บลูทูธนะคะ
อ่าบลูทูธได้
ก็จะปรับเสียงลดเสียงทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ
ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับผมก็คือเป็นระบบควบคุมความเร็วนั่นเองนะครับสามารถตั้งค่าได้อะไรได้นะครับ
ก็ปรับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ
ใช่ครับผมก็พอดีรถมันไม่ได้วิ่งนะครับเราก็เลย ไม่ได้ควบคุมความเร็วให้ดู
แล้วก็พวงมาลัยดีไซน์มาใหม่นะคะ รูปแบบใหม่เลยใช้งานน้อย
อ่า
การเสียดสีนี่น้อยมากนะคะ การใช้งานน้อยจริงๆแล้ว
ใช่ครับ เหมือนเหมือนขับรถปล่อยมือตลอด มัน <laughs> ไม่ค่อยได้จับ
เอา
<laughs> มันไม่ค่อยได้จับ
<laughs> ไม่ได้นะคะ มาดูที่ตรงนี้กันบ้าง
อ่าเนี่ยระยะต่อไปก็ที่สามหมื่นแปดนะครับเพราะว่าตอนนี้เลขไมล์มันสองหมื่นแปด
ค่ะ ก็ทุกๆหนึ่งหมื่นโลนะคะ
อ่าประมาณนี้ ใช่ครับผม ก็น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับน้ำมันเครื่องไส้กรองกรองอากาศน้ำมันเกียร์
ค่ะ
นะครับทานเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า มาทางด้านบนกันบ้างนะคะ ก็จะดีไซน์มาใหม่เหมือนกัน
อ่า ก็เกะตรงกลาง รุ่นนี้นะครับไม่ต้องเอานิ้วมาแย่มางัดอะไรแล้วนะครับก็กดปุ๊บเด้งเลย
โอ้โห
นะครับ แต่กดกดเบาๆก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องกดแรงขนาดนี้
นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบเมื่อกี้นะคะ กดเบาๆก็ได้แล้วนะคะ
อ่า ก็ได้แล้วนะครับพอดีเมื่อกี้รีวิวให้ดู
อ่ะ
นะฮะ
ด้านบนพื้นที่เหลือกว้างนะคะ
ใช่ครับผม
เผื่อบางท่านนี่
เอาไปใส่
<laughs>
ของมาไปใส่ติดตั้งเกจยู
อ่าเอาอีกแล้วนะคะ
เอส บี อะไรพวกนี้นะครับผม อ่าถ้าไม่มีที่ไหนติดตั้งก็ติดต่อมาได้นะครับผมมีจำหน่ายให้
อ่า ขายของอีกแล้วนะคะ
ติดขายของอีกแล้ว
แล้วก็เก๊ะก็เปิดง่ายเนาะ
ใช่ครับผม กดกดอย่างเดียวนะครับกดอย่างเดียว
โอ้โห กดอย่างเดียวนะคะ
อ่า
ง่ายมากๆ
อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค
มาถึงทางด้านจอกันบ้าง จอเนี่ยก็จะเป็นทัชสกรีนอย่างที่แจ้งนะคะ
ใช่ครับ ทัชสกรีน
สวย สวยทุกจุด
อ่ะโอเคปิดแกะปิดแกะ
อ่ะ
แล้วเกิด
จอทัชสกรีน แอร์เนี่ยจะเป็นอัตโนมัติหรือว่าอัตโนมือคะ
อัตโนมือนะครับ manual ปรับมือเองได้เลยนะครับ เอาจ่อหน้าหน้ารองเท้าหรือเท้าอย่างเดียวนะครับปรับความแรงแอร์ปรับเอ่อความเย็นของแอร์นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
อ๋อขอบคุณคุณภูวดลด้วยนะคะ
อ่า
ยังเป็น ยังมาติดตามเราอยู่นะคะ
ใช่ครับผมอ่าเนี่ยก็เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยพวกระบบ ไอเหมือนล็อกความเร็วตอนลงเขาอะไรพวกเนี้ยนะครับ เหมือนกัน นะครับ
อ๋อ แต่อยู่ตรงทางด้านนี้นะคะ
อ่าตรงนี้ก็กดได้นะครับ หรือว่าจะทำกดที่พวงมาลัยก็ได้
โอ้ เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ
น่าจะ อ่า น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ พอดีเราไม่ได้มีโอกาสออกไปรีวิวขับให้ดู
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะมีที่ชาร์จอะไรนะ
ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับผมอ่า
ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์
หรือว่าจะใส่ที่เสียบไฟจุดบุหรี่ก็ได้
ค่ะ
นะครับผมนี้ก็เป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เสียบสายเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลย อ่า
โอ้ มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มี
ที่เสียบ
กันลื่นไถลให้ด้วย
อ่า ประมาณนี้
ถือว่าสวยงาม
โอเค
แล้วก็จอนี่ก็ใหญ่ ใหญ่มากๆ
อ่าเนี่ยเราก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าเนี่ยสัมผัสเข้าไปก็ได้
สัมผัสได้เลยนะคะ จะเป็นวิทยุก็ได้นะคะ
นะครับ
หรือว่าจะเป็นบลูทูธได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ อ่า ประมาณนี้แล้วก็จะดูกล้องนิดนึงนะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed เกียร์ถอยมันก็จะเหมือนพวกฟอร์ด พวกอะไรพวกนี้แล้วนะครับผมเนี่ยเป็นเกียร์ยกขึ้นมาแล้วก็ดันขึ้นไป มันก็เป็นเกียร์ถอย เนี่ยกล้องก็จะติด
ออกกล้องหลังนะคะ
อ่ากล้องหลังนะครับ
ตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยนะคะ กล้อง ชัดจอใหญ่
ใช่ครับ
สะดวกในการ
มอง
ดูนะคะ ในการมอง
อ่า อันนี้ก็วัดระยะได้จริงเลยนะครับคุณลูกค้าอันเนี้ยตรงจริง
อ๋อ
นะครับ รุ่นอื่นผมไม่รู้นะ แล้วก็รุ่นนี้ผมก็ไม่ได้อวยนะครับ แต่รุ่นเนี้ยโอเคเลยเรื่องกล้องนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ Mazda สี่ประตูก็ยกเกียร์แบบนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผมอ่า พวก Mazda พวก Ford อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เป็นเกียร์ยกหมดแล้วนะครับรุ่นใหม่
โอ้ยสวยงามนะคะ ใหญ่โตมาก แล้วก็มีช่อง ช่องก็ค่อนข้างลึก เหมือนแบบว่า
ๆ ใช่ครับ
เอาไว้ใส่ของจริงๆ
อ่า หรือว่าแบบวางแก้วนะครับ ถ้าช่องตื้นๆบางทีเบรกแรงๆแก้วก็อาจจะ
อ่า
กระเด็นล้มมาได้แต่อันเนี้ย
อันนี้ลึกเลยนะคะ
ลึกๆเลยเนี่ยมือประมาณมือเลย
มือข้อมือหนึ่งเลยอะ
อ่านี่ประมาณนี้นะครับ
ถือว่าลึกมาก
ลึกนะครับผมเนี่ยลึกหลอกหยอก
เดี๋ยวไปดูทางด้านราคากันก่อนนะคะ
<laughs> อ่า
ก่อนจะไปที่ตัวเครื่องว่าจะเหมาะสมไหมนะคะ
อ่ะราคานะครับผม เดี๋ยวดูป้ายนี้เลย
อืม
อ่ะ
พอดูเครื่องแล้วก็จะโอ้ ราคาถูกจัง น่าซื้อนะคะ
อืม อ่ะราคานะครับผม คันนี้นะครับไม่ต้องถามหาส่วนลดแล้วนะครับผมแต่เราจะ ลดให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับคันนี้นะครับผมเรา ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเฉพาะลูกค้า ในช่องทาง YouTube และทางไลฟ์สดของเรานี้เท่านั้น
หน้าร้านขายอยู่ที่
นะครับ
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครดูไลฟ์สดนี้เรารับไปเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ส่วนลดนะคะก็จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับเพราะว่าท่านอื่นจะไม่ทราบราคานี้นะครับยกเว้นท่านที่ดู
ค่ะ
YouTube กับดูไลฟ์สดเราเท่านั้นนะครับ อ่าลองดูสำเนา
รถ ปี ยี่สิบ ตรงรุ่นนะคะ รถสภาพดีมาก รถปี
อ่า
ยี่สิบ จด เก้า เมษายน หกสาม นะคะ
อ่า กงรุ่นพอดีเลย
อ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซีซี
อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีประมาณนี้ นะครับ
เป็นตัว Z นะคะ
อ่า
โอ้โห สวยมาก เป็นตัว ไฮ วิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ราคานี้ถูกมาก
ใช่ครับ
สามารถไปเช็คราคาก่อนได้นะคะ
ใช่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
นะครับ
ที่อื่นยังแปดแสนอยู่เลย
ก็ อ่าที่อื่นยังเจ็ดกลางๆเจ็ดปลายๆอยู่
อ่า
นะครับ
เครดิตดีฟรีดาวได้ไหมคะ
ได้เลยนะครับได้เลยออกรถที่ศูนย์บาท ได้ทุกอาชีพนะครับอ่ะโอเคก็ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์กันไปนะครับ
โอเคนะคะ ไปดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีการ ทำอะไรกับเครื่องมาหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆ แล้วก็ราคานี้จะคุ้มไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าเหมือนจะมีลูกค้านะคะ ทัก เซลล์มาแล้วนะคะ ว่าจะขอดูก็โอเคได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็นัดวันดูรถได้เลยนะคะ บอกแล้วว่าราคานี้อยู่ไม่นานจริงๆ
คันนี้นะครับพิเศษก็คือติดตั้ง ค้ำโช้คฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดใหม่นิดนึง อ๋อ
อ่าปล่อยไปได้เลยนะครับผมถ้าส่วนตัวเนี่ย ไม่ถึงแน่นอน นะครับ
ใช่สูงมากๆเออแล้วจะทำไงแล้วจะลงไง
สูง อ่าก็เดี๋ยวถ้าลงแล้วก็เลื่อนมาข้างๆนะครับผมอ่าเนี่ยเนี่ยจับถึงนะครับแต่ถ้าตรงเนี้ย
อ๋อ ไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึง <laughs> ต้องเอาเก้าอี้มาปีน
อ่าทำโช้คฝากระโปรงมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับผม
มาดูอ่าหลักๆกันก่อนเลยคุณฟุก
ก็น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มโครงสร้างตัวถังนะครับห้องเครื่อง ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมั่นใจได้เลยว่า ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับ
ค่ะ รอยมาร์กนะคะยังอยู่ทุกจุดเลย
ใช่ครับผม อ่าสวัสดีลูกค้านะครับผมสนใจรถเก๋งนะครับก็ยังไงรบกวนฝากติดตามนะครับพรุ่งนี้ตอนสี่โมงนะครับผมสี่โมงเย็นตรงเป๊ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตรถเก๋งให้ดูนะครับพอดีรอบอัปเดตรถเก๋งมันเป็นวันพรุ่งนี้พอดีนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเลื่อนอีกหนึ่งวันเป็นพรุ่งนี้นะครับผมฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคุณพี่สุดารัตน์นะครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าแผ่นเพจนะคะ สวยมากๆ ถุงเพิ่งจะเอาออกนะคะ แล้วก็น็อตจะมีรอยมาร์คทุกจุดนะคะไปดูเครื่องยนต์ก่อนนะคะคุณโฟก
รอยมาร์คทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ซีซี เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆนะครับ ยังไม่ได้มีการขยับขยายไปไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกระบบ อี จี อาร์ อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ไหนเอ่ย
เออเนี่ยก็คือเนี่ยไอ้ตรงกลางตัวเนี้ยนะครับ อยู่ด้านในนู้นนะครับ
ค่ะ
ใต้ใต้ท่ออินเตอร์นะครับอ่ะหลายท่านอาจจะคุ้นได้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้อุดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ แต่ถ้าออกรถไปแล้วนะครับ ต้องการอุด อี จี อาร์ ก็ติดต่อมาได้เลยอีกแล้ว
ขายอีกแล้วนะคะ
นะครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้โหขายเก่งนะครับ
อืม มาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ คุณฟุก อันนี้ก็จะเป็นแบตจากศูนย์เลยนะคะ
แบตจากศูนย์เลยนะครับผม
ยังไม่มีการแกะการถอดใดๆเลย
ถอดยังไม่ได้แบบมีรอยเอาที่คีบมาพ่วงแบตเลยนะครับ
อืม
ไม่จริง
ค่ะ
ไม่จริง รับประกัน
อ่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ สวยงามทุกจุดสดสดกันเลย
อ่า สวยงามตา
ใช่ค่ะ สวยงามตามากๆ แล้วก็ด้านบนนะคะ
ก็ เอ่อ พวกลูกยาง พวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่มีการชำรุดเลย แม้แต่น้อย
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
มาดูทางด้านนี้กันบ้าง โอ้แผ่นได้ทุกจุดนะคะ มีรอยมาทุกจุด
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นขน ขนเครื่องขัดนะครับ อ่า ติดมาด้วย อ่า โอ้โห ฝุ่นเยอะมากเลย ฝุ่นบานเลย
อ่า
นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ
ก็ ก็บอกแล้วนะคะว่าของเรานะคะ ถึงจะข้อมูลไม่ค่อยแน่นแต่เลียวพูดความจริงนะคะ
อ่าพูดความจริงนะครับ
<laughs> ฝุ่นนะคะ เยอะเดี๋ยวเราล้างให้ได้นะคะ
อ่า ฝุ่นเยอะมากเลย
ตรงจริงๆ ยอมรับเลยนะคะ ไม่มีการโกหกลูกค้าอย่างแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยรถ รถมันเพิ่งจะเสร็จมาเมื่อ เมื่อสักพักนี่เองนะครับ เนี่ยฝุ่นลงอีกแล้ว
ค่ะ อืม
เออ นี่เรื่องจริงนะครับที่เราฝุ่นเยอะจริงนะครับผม ไม่ได้โกหก
อ่ะ มีเบรก เอ บี เอส มาให้นะคะ
อ่า
เราให้ดูได้ทุกจุดเลย ไม่รู้ว่าจะโกหกลูกค้าทำไมนะคะ
อ่า ประมาณนี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็เดิมๆหมดเลยนะครับคุณลูกค้า
เนาะ อ่ะ ให้ดูยันข้างในเลยนะคะ คงไม่มีใครให้ลึกกว่านี้แล้วนะคะ
อ่า ก็คือถ้าลูกค้านะครับที่เคยมารับรถกับเราก็จะทราบกันดีนะครับ ว่าเราจะ เอ่อ ยืนปัดกันจนวินาทีสุดท้ายก่อนที่ลูกค้าจะถ่ายรูปรับรถเลยนะครับเพราะฝุ่นมันเยอะไง
อืม ค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ย มันต้องดูที่บริการหลังการขายนะคะก็มาซ่อมเนี่ยก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น้อยนะครับ ไม่ค่อยมาซ่อมเพราะว่ารถมันออกไปแล้วก็มันไม่ไม่ไม่เสียนะครับ
ค่ะ
มีก็จุกจิกก็พวกแบตเตอรี่พวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่ว่าบางทีมันจังหวะมันเสียพอดี ก็เข้ามาเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ฟรีไม่คิดตังค์อ่า
อ่ะ มีจุดไหนที่จะต้องดูอีกคะที่แบบขาดไม่ได้เลย
เอ่อรถมันใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องให้สังเกตอะไร
เนาะ
นะครับ แต่ถ้ารถเก่าๆมันก็จะต้องมีจุดสังเกต อ่ะโอเคครับก็ได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับย้ำราคานะครับผม All New หนึ่งจุดเก้า Z สองพันยี่สิบ นะครับ ขายเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับก็ลองไปเช็คราคากันดูอ่าก็ฝากกันไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ